ไหสุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาดูว่าชาวบ้านที่นานางนะคะ อาบน้ำยังไงคะเมื่อในเดออนกูก็มาด้วยว่าเอ่อคนดังนานางเขาค่ะ อาบน้ำเฮ็ดเซิงหือนะคะ <laughs> เมื่อในแต่ก็เตญาเตญาไผ่แดมไปฮู้ค่ะนะกะจำด้วยค่ะสองเตญาสาวๆ <laughs> จะเจอสาวๆไหมนะอะไรอย่างนี้ลุ้นลุ้นเพราะว่าช่วงนี้ที่บ้านนะคะกำลังดำนานะคะ ทุกคนก็จะไปดำนา ทั้งหมู่บ้านเลยจะเงียบสนิททั้งวันทั้งคืนนะคะ <laughs> เมื่อคักในก็เป็นข้าวซ้อมหน้านะคะยอก็กลางวันได้ก็เต็มบ่ยินเสียงหังค่ะเนาะก้นก็กว่าซ้อมหน้าหมดในวันก็ได้เย็นสีๆนะคะค่ะงั้นตามไปกันเลยนะตามไปกันเลยนะคะ ว่าจะนั้นก็กะจ้อมกันค่ะ
โอ้โอเคเออ
ป้าค่ะเด็กกันอะไรค่ะ
ที่อาบน้ำค่ะ
ไปอาบน้ำอัลโหล
โอ้ที่กันเลยนั่น
ค่ะก็ได้ก็อาบน้ำ
โอ้ โอ้เจ๋ละเนาะ
ตั้งกว่าอาบตั้งกว่าเต็กค่ะในเนาะ
โอ้ให้นั่นเออ
กะติ้งน้ำมันนายเออ
อ๋อ
นาย
อู้นายเดี๋ยวเป้ไหลค่ะท่านน่ะ
เอ
อ๋อโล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 
อ
เต้เต็กน้ำมานาย
เป่านายเออ น้ำเป่าเออ
<laughs> อ๋อโลเต็กน้ำมาเต็กน้ำ
อ่า
เลยเปียชีพไปหลานหัวหน้า
อ๋อป้าอะไรแปดสิบเอาค่ะฮะ
โอ้เลยเปียชีพโอ้มันคือเป็นการเนาะเออ
อ๋อโล อ๋อโลนายเอาค่ะน่ะ อ๋อโลนายก็อาสักแปดสิบ
สักเปียชีพโอ้ย
อู้ แปดสิบตั้งเต็กน้ำไหลค่ะเนาะ
โอ้เจ๊กน้ำใจไหลก็หนักก็การทำหน้าปัดเข้าเคยเปลี่ยนหลานว่า
อ๋อโล อ๋อก็หนาตั้งตึกกว่าจังใจค่ะ
หา
ตั้งตึกกว่าจังใจค่ะ
กาข้า
ผมกว่าค่ะเนาะ
กากับกาทำหน้ากับปัดเข้า
ป่าเจ้ากินได้
อ๋อ ปีนี้ได้กว่าปีกายได้กว่าค่ะเนาะ
กินได้
กาจ้วงเฮเนี่ยก็ใครเจ๊กน้ำเฮเนี่ยก็
อ๋อ
โหล่ม
แล้วเหตุการณ์ลีกุโสลีเฮเวนฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โหล่มอ่ะนะเยอะ
<laughs>
ป่า
อ๋อ เพราะฉะนั้นจื้อห้ามกว่าในปีไหนก็ค่ะหลงเนาะ
เออกินได้ก็กัน
<laughs> โอ้นายเอาเขาไก่ร้อง
เฮ็ดสวนถั่วดินก็นายเจ้
อ๋อเฮ็ดโซนโทลินแฮะ
โอ้
ฮัลโหลนายเอาไปไก่เตลำมากกว่าดังไหลนาย
ฮะ
เตลำมากกว่าดังไหล
อันกลางแบบนายเออหาหากู้โฉเออ
<laughs>
หากู้โฉหา ตั้งดีเออพวกกะจ้องทำโดนลุงก็เออ
อ๋อ สาธุ
นายจะสอนได้ดูไว้อ่ะ
ใจค่ะเนาะ
เข้าเลยอ่ะ
อย่างลูกๆหลานๆน้อยค่ะมาเต็กกันค่ะฮะเนย
ลูกหลานอยู่เฮือนนายเลย
มันจะเพียงมันจะเพียงหลานเขาว่า
อ๋อ
คือว่ามาน้ำหลอนก็เจ็บสีทุกคนอยู่น่ะ
<laughs> ไก่หน่ะแล ยัน
ไปเมื่องานก็
ไปง่ายๆค่ะ
เออไหนเอาจะที่จะมาดู
จะมาใจหนอ
ข้าวตั้งไก่
<laughs> ยันเปิดจังไหนแลก้นก้นเมืองเขาในจังว่าอยู่ไรหึงขนาดเนาะ
อ๋อ
อาซักเจ็ดสิบแปดสิบในด้านเด็กๆนำไหลค่ะนายหมอนเลียมอาซักเก้าสิบปลายค่ะเนาะ
เออนั่นเขา
อืม
เก้าสิบปลายด้านเด็กๆนำไหล
ที่ไป เนี่ยถามพ่อเนี่ยก็เอาหนาไปเปืนน่ะยิ่งน่ะ
ใจค่ะเนาะใจอ่ะใจอ่ะ
นายหลูเนี่ยนายหมัน
อืมมีเจ้ามาก็ใจหัวแล้ว
นายก่อยเฮด้วย
อ๋อ
นายก่อยนายหมันมี
นายหมอนก่อยแฮ
อืม
นายหมอนมี่แฮ
อ๋อ
กึสี่ก็ห้าก็
อืม
อ่าโลโลง่ายๆด้วยค่ะเนาะ <laughs> โอ้น้ำเค็มดีค่ะเนาะ
อืมเลย
โอ้ยใส
เออหมอก็ใช้ดูรู้
ๆว้าว
นายสมาคนน่ะ
โอ้ย
ยาไปก่อน
ตั้งมาอาบให้ค่ะแน่นอน
อ๋อบ่อาบเยี่ยวไหนกำคุณเก็บมือเนี่ยเออนั้น
อ๋อ
อาบบ่ได้อาบแท้น้ำกินก็ได้น้ำซ้ำก็ได้
กัดก็กัดลีเนอะ
ความก้นขอมนั่น
จองมีแตกค่ะนาย
อืมจนไหนอ่ะ
แตกก็มีปิงก็มีค่ะเนาะ
จะตรงนี้นาก็อยากมีนาแก่แล้ว
<laughs> โอ้น้ำดินมีเป็นสามลิ้นค่ะแล้วน่ะ
โอ้ยอ่าโดช่างเก๋ไหลก็รู้แม่ใส
<laughs>
ก็เอาแค่มาแค่ค่ะ
<laughs>
คนชอบอาบน้ำละลายค่ะ
คนอาบน้ำหลายๆ
อาบน้ำละลายละลาย
อาบน้ำละลายค่ะ
อีคุกอีกังอ่ะเอ๊ะ
<laughs> อ่าโลโลโลอ่ะโลไอออมแล้วกัดลีจ้ะ <laughs> อ๋อป้าได้มาเตะแกมมาอาบให้แน่นอน <laughs>
อืมโอ้หมอสามีไออันหนานหมอสาแนนค่ะ
อันหนาหังค่ะ
อ๋อ
<laughs> นางมนต์ค่ะได้หันแน่แน่
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะค่ะ
ค่ะเนาะ
ฮัลโหล
<laughs> บางก็ก็มาอาบบางก็ก็มาเต็กเนี่ยค่ะนะบางคนก็มาอาบบางคนก็มาตักน้ำนะคะ <laughs> น้ำจริงๆ มีที่บ่อด้วย ในบ่อก็ดื่มได้นะคะ แล้วก็น้ำตรงนี้ก็ดื่มได้ค่ะ นี่น้ำที่นี่จะออกน้ำเปรี้ยวนะคะ ก็เลยไม่มีขานเลย ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรขาน ลืมแล้วภาษาไทย <laughs> น้ำดินน้ำดังในเดี๋ยวเป็นน้ำส้มยันเป็นนั่นแหละมีขานค่ะดังในน้ำแข็มเมืองเขา <laughs> ซักผ้าแบบโบราณนะคะไล่สักโคเมื่อกูปอกเถยนะเอาค้อนทุบ <laughs> ก็จะใช้ไม้ทุบแทนนะคะ เสื้อผ้าเสียหายไหมที่มีกระดุมก็คือจับกระดุมไว้ค่ะ อันนี้หมักตุ่มก็ยิบหมักตุ่มไว้บ่มีก็
ฮะ
ลอยลอยลอย คุณคุณยายบอกว่าถ้าซักแบบนี้นะคะ เสื้อผ้าจะไม่เสียหายเลย แล้วก็นานเก่าด้วย คุณยายบอก นี่คือพิธีซักผ้าบ้านเรานะคะนี่เป็นลายซักผ้าเมืองเฮา <laughs> พอซักให้ในโคก็เต็มบ่เกิดง่ายนะคะ
เออ อืมก็ปล่อยไปสัก
<laughs>
คนอาทักเจ็ดแปดชิดเมืองนอกสักคนไหนเออ
ใช่ค่ะ
โคลอยโคเออ
<laughs> น้ำที่นี่นะคะ ก็จะออกมาจากในดินนะคะ น้ำที่ในลูกในดินออกมาค่ะ กินไรค่ะ น้ำที่นี่ดื่มได้นะคะ ดื่มสดๆก็ได้ อร่อยมาก เพราะว่าน้ำจะออกเปรี้ยวๆค่ะ เออนายฮปอค่ะเนาะกำไนเนาะ
เออบ่นายแต่ละคู่
<laughs>
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวกันมาตุกตกมา
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ป่าค่ะ อันนี้ก็คือจะอยู่ข้างหลังหมู่บ้านเองนะคะ นี่ก็จะอยู่ด้านหลังวานเฮาก็นี่ค่ะ นี่ก็อยู่ในเทิร์นอีอิด <laughs> อยู่ในเทิร์นอีอิด
ฮะ ใจใครว่าอยู่เฉย มันไม่เสียงใคร
<laughs> อันไหนไหนมีข้าวหือกันค่ะน้อยหน่อย
อ๋อนี่เขายังแต่คิดไม่น่าเป็นไร
ข้าวแห้งเดือดเต็กในนา
เออ
นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆค่ะ
นั่นคุณที่นาผมคิดที่นั่นมา
ใช่ค่ะ
นั่นมาง่าย
คุณยายบอกว่าที่น้ำที่นี่นะคะ ก็จะมีแค่เฉพาะฤดูฝนเท่านั้นนะคะ ฤดูฝนถ้าน้ำมาชาวบ้านก็จะพากันมา แล้วก็มาทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ก็เลย ดูรอบๆก็จะดูสะอาดสบายตาหน่อยค่ะ จริงๆมาวันนี้นะคะ เราไม่เจอสาวๆ แต่ว่าเราเจอคุณยายอายุแปดสิบทั้งหมดเลย <laughs> โชคดีมาก คนที่นี่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเขาทำไร่ทำนาแล้วก็เดินจะเดินตลอด แล้วก็ทานส่วนมากก็จะเป็นผักปลอดสารพิษนั่นเอง ผู้อาวุโสก็เลยดูดูแข็งแรงนะคะ ก็ยังมีอายุมากกว่านี้อีกเดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายอายุเก้าสิบ เก้าสิบกว่าแล้วยังตักน้ำได้อยู่ค่ะ ในที่หมู่บ้านนะคะ คนที่อายุ แปดสิบ ขึ้นก็จะเหลือเพียงไม่กี่คนเอง น่าจะ ห้า คนประมาณนี้ คุณยายบอกว่าเหลือเพียง ห้า คน นอกนั้นก็อายุน้อยนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ <laughs> งั้นสรุปวันนี้เราไม่เจอสาวๆ แต่เราเจอคุณยาย แต่ก็ดีนะคะ ได้ทราบว่าทางนี้ผู้ทางนี้ผู้ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสแข็งแรงมากค่ะ นี่คุณยายใกล้เสร็จแล้วนะคะ คุณยายใกล้เสร็จแล้ว น่าจะค่ะเดี๋ยวเยี่ยวค่ะวันนี้ บรรยากาศที่นี่นะคะ จะได้ยินแค่เสียงนกเสียงหนู แล้วก็เสียงน้ำเท่านั้นเองค่ะ ธรรมชาติสุดๆ <laughs> ดีนะคะเนาะ สภาวะได้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรายินเสียงน้ำแม่เสียงนกเสียงหนูไงค่ะเนาะ ตอนนี้คุณยายอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนายเขาอาบน้ำเยี่ยวค่ะวัน เตเต็กน้ำเมอนี่ค่ะกำเนิดยันนั่นแหละตั้งเต็กตั้งอาบ <laughs> ต่อเมื่อถึงเฮือนก็ไม่เอาค่ะเยอะนาย
ก็ถึงไม่เอาผลถึงเงิน
<laughs>
เออคือก็ถึงขึ้นไปสักคำ
มามาซาซาเขาได้ซ้อมหน้ามัวเราค่ะนะเนาะ
โอ้
<laughs>
เออ
เป็นเหตุการณ์พอเหตุการณ์ค่ะค่ะเนี่ย
เขาขนาด
<laughs> ซื้อหน้าวางค่ะก็
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ป้าจริงเขาอ่ะ
ป้าจริง
อ๋อ
<laughs>
นายหมอนจริง
นายหมอนจริงนั่นตั้งบนน้ำนายหมอนลู
หลวน แล้วคนนายหมอนดูเขาอ่ะ
อ๋อ
ลูกหลานจะนายหมอนเนี่ยที่อ่ะ
นายหมอนที่ได้ค่ะ
นายหมอนเออนาย
<laughs>
ด้วยเจ้ามันยิ่งจะมันก็หันหน่อย
ค่ะเนาะ
ออกมานั่นนั่นก็เหนียวหน่อย
<laughs>
ไอ้อันนั้นหมาย นายเตี้ย
มาค่ะยิบปันซานายอ๋อ
นายเตี้ยขายหน้าอ๋อยิบยิบ
นั่นแหละ
นายนายเหรอ
นายเอาหับนำหนาลง
เออไล่ไล่ค่ะมันกัดคอมันนักกากากายิบยิบยิบ
มาแล้ว มามามา เฮ้ย
ยิบฮัลโหลผมยิบอันน่ะ
นายหับนำหนาลงมาแหละ
เออไล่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 ยิบยิบ
มา เฮ้ยมันเป็นทางไหน
อันน่ะเออยิบไป
มา มา
เออมีหลายข้อเนี่ยหมอยานเนี่ย
ไผค่ะ
สอนเนี่ยเช่ หลอนฮะ มีหลายข้อหลอน
<laughs> นี่ก็เหลียวแค่ค่ะ
อ๋อ ฮัลโหลมือเหลวนอดนอดเออทางทางเยอะ
<laughs> นอดวันนอด
โอ้
<laughs>
จ้า เออ หวานเงินเนาะ
สาธุค่ะ <laughs> สาธุค่ะ
เจ้าต่างกับเจ้ามึงเสียมึงบ้าน
<laughs>
จะมีคนมีคนเนาะ
สาธุ
เอ
<laughs>
อนายอายุกี่วัน
เอ้ยมาแทงกันหน่อยดังเนิงหน่อย เสียงนกเสียงจัก เสียงจักในหุ่นลิดทน
เออ
<laughs>
มือถึงน่ะเสียงนก
อย่างเป้เวไกอ่ะนั่นห้าม
เสียงนกเสียงจักอะนายเออ
<laughs> เมื่อกี้อ่ามันว่าเกี่ยวนะเจ้าไหนน่ะ อังเอาอุบมาเมื่อกี้มันหันก้านเลย <laughs> <laughs>
เขาก็ยับก่อนจะเมืองมันด้วยด้วยน้ำเขาก็ยับ
อ๋อในไหนเขาใส่เสื้อไงเนาะ
เออแล้วเฉยๆด้วย
ใส่เสื้อไง
กัดดี
ไว้ไหนกัดหลีอ๋อเมืองเขา
กัดดีจังหวัดกัดดีจังกัดดีจังหวัดนั่งวันไหนกันไหน
เมือง โอ้ยเมืองเขาได้มันมีอย่างในขนาดเนาะมีตู้เย็นขนาดเนาะ
เออ ใช่
<laughs> กัดหลีเดียวน้ำที่ใส่เสื้อนี้นะคะ ก็คือจะเย็นตลอดทั้งวันเลยนะคะ คุณยายไม่พักเลยสักนิด แข็งแรงจริงๆค่ะ จะถือตะกร้าให้ก็ไม่ยอม <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อเร็วก็จำได้ถึงเฮือนนะคะ ลูกตีเฮือนไปกว่าหมอกสิบมินิ <laughs> เดินทางจากที่บ้านไปนะคะ ประมาณสิบนาทีหรือถ้าเดินเร็วก็ประมาณเจ็ดนาทีหกนาทีค่ะ ก็ไปกว่า <laughs> ก็ไปกว่าว่าหมอกสิบมินิทนั่นก็เจ็ดมินิทจะได้ค่ะลูกตีเฮือนกว่า <laughs> เมื่อเร็วก็ถึงเฮิรนยาวค่ะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สังเกตทบกันใหม่ค่ะ ไม่ซึ้งค่ะไหนกันคะได้ปะไหน
เออ
<laughs> ส้มค่ะ มือลอยๆค่ะ
นา
ส้มค่ะ
มียมีช่างอย่าแห้ง
สาธุ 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 <laughs> ส้มค่ะ <laughs> <laughs>